สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปกราบสักการะบูชาองค์พระธาตุท่าอุเทนกันค่ะ พระธาตุท่าอุเทน อยู่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ห่างจากตัวอำเภอเมือง สี่สิบหก กิโลค่ะ วัดพระธาตุท่าอุเทน ตั้งอยู่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม องค์พระธาตุท่าอุเทนก่ออิฐถือปูน ผังรูปสี่เหลี่ยมคล้ายพระธาตุพนม สร้างเป็นสามชั้น ชั้นแรกเป็นอุโมงค์บรรจุของมีค่าต่างๆ ชั้นที่สองสร้างครอบอุโมงค์ชั้นที่สาม คือเจดีย์องค์ใหญ่ สูงประมาณ หกสิบหก เมตร วัดพระธาตุท่าอุเทนยังเปิดให้บริการตามปกตินะคะ ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดนครพนม ได้มากราบสักการะบูชาองค์พระธาตุท่าอุเทน ต่อไปเราจะเดินทางไปที่วัดไตรภูมิกันต่อเลยค่ะ เราจะไปกราบสักการะบูชาพระบางกันค่ะ ที่วัดไตรภูมิ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมค่ะ เป็นพระพุทธรูปยืน ปางอุ้มสมุทรสูง แปดสิบ นิ้ว ประดิษฐานอยู่บนรูปแปดเหลี่ยม สูง สิบห้า นิ้วค่ะ และผนังของวัดยังมีเรื่องเล่าหลายอย่างให้ทุกคนมากราบสักการะบูชากันนะคะ จากนั้นเราจะไปเที่ยวบ้านโพน วิถีชีวิตชาวบ้านโพนเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ วัดกาวาสีเป็นวัดที่เก่าแก่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้านโพน วิถีชีวิตไทญ้อ มีพระพุทธรูปสลักเป็นไม้โบราณอายุมากกว่า สองร้อย ปีเลยค่ะ วันนี้พวกเราขอลากันไปก่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ